สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เรียมกับเพื่อนก็จะมากินตำปลาหมึกสายกุ้งเด้งจ้ะทุกคน แล้วก็โรยสตอ มีขนมจีนข้างล่างด้วย น้ำปลาร้าคือนัวมากเลยจ้ะทุกคน ผักแกเรามีหลายอย่างวันเนี้ยหอมผักชีมีอันฟันฟ้าด้วยจ้ะอะไรวะแก
หัวปี
หัวปีโอ้ยหลายอย่างวันเนี้ย
อืมมีหัวปี อ่ะอันนี้อะไรนะ
ทูน ต้นทูนเออ
ทู ทูน
มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลยทุกคน หิวมากเลย เตรียมขอสดน้ำแล้ว
ขอชิม เหมือนกันเลย
สุดยอด
อื
<laughs> สุดยอดจ้ะ
ม อืมเอาแล้วนะ
ทำเสร็จปุ๊บรีบกินเลย
เพราะว่าหิวมากอืม
ได้มาก
อืมน้ำจีนของเรา
สุดยอดแซ่บจ้ะ
อืม
อืมทุกคนคะแรมก็วันนี้มีอะไรจะมาบอกแรมก็ฝากกดติดตามเพื่อนแรมด้วยนะ เพราะว่าเพื่อนแรมทำช่องแล้วนะคะทุกคนช่องอะไรเอ่ย
ช่องแดกแหลก Channel ค่ะ
ใช่ฝากไปติดตามทั้งเพจทั้ง Facebook ด้วยนะคะทุกคน
แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ
ใช่
ชื่อช่องเดียวกันเลยค่ะ
ทีนี้ก็จะเห็นเรากินด้วยกันเรื่อยๆนะคะทุกคน
จะบ่อยๆเลยแหละค่ะ อาจจะช่องนู้นบ้างช่องนี้บ้าง
แดกแหลก Channel ใช่ไหมอือหือ
อือหือ
ของหลากหลายแน่ทุกคน
อื้อหือ
อยากลองเนาะหิวมากหรือว่าอร่อยหรือหิว อร่อยแล้วก็หิวเลย
อร่อยอืม
แกลองไหมอันมันฟ้า
อืม
อร่อยไหมเขาชอบกิน เพราะว่ามันแบบ
อืม
กลิ่นมันจะเหมือนอะไรสักอย่างอะไรวะ
อร่อยดิ
มันฟอๆผักเยอะสตอเม็ดใหญ่มาก ปลาหมึกเขาเค็มไหม
แม่อะไรดิ อืมสตอกรอบจริง
น่ะ จริงเนาะสตอมันเป็นสตอใหม่
ขึ้นหัวปีหน่อย
เขาเด็ดมาไว้เลย
อืมเริ่มเผ็ดแล้ว
เผ็ดอยู่นะ
อืม
เอออันนี้หวานดีอ่ะ เนี่ยเขาชอบกินมากเลย อืมหน่อไม้ หน่อไม้คายทุกคน หน้านี้หน้าฝนหน่อไม้คายออกจังเลย กุ้งก็ตัวบดีคำนะ
เด้งนะเนี่ยกุ้งอะ
เขาชอบกินกับ อันน้ำปลานะ กินกับตำอร่อย
อืมมันกินง่ายด้วยอะ
อืม
ใช่ อืม รีบกันเลยค่ะเพราะหิว
สตอกระโดด ทำเสร็จก็รีบกินเลยคนกว่าจะเตรียมของเสร็จ
หนวด หนวดหมึกสาย
อืม
นะ
อืม กิ้งจ้ะ
สตอเม็ดใหญ่ๆอวบ
สตอหวานมากทุกคนแบบ กรอบแบบ
ๆอืม
เราเริ่มคันไปทั่วแล้วเพราะอะไรรู้ไหม มันเผ็ดออกหูไง หมึกสายเขาต้มนานไปเปล่าวะ เหมือนมันเหนียวนะ
อ๋อ ได้อยู่ อย่างนิดนึงกัดเอา
อืม เคี้ยวไม่แหลกก็กลัวจะติดคอทุกคน เดี๋ยวต้องเคี้ยวให้แหลกหมึกสาย กรอบนะ
อร่อยหวานนะเนี่ยผัก ผักอะไรนะเอาใหม่ดิ
ทูน
ทูน
อืม แซ่บสุด
เผ็ดแล้ว
กินสองคนมีเพื่อนคุยทุกคน
ไม่เหงา
นี่แหละ ถ้ากินไม่ได้ตรงกันนะทุกคนก็จะได้แบบมากินรวมกัน แต่ถ้าเกิดแบบว่า ถ้าเกิดเพื่อนเรียมถ่ายอ่ะ ถ้าแอนถ่ายใช่ปะ แล้วเรียมก็ถ่ายอย่างเงี้ย ก็เลยต้องแยกกินกัน นอกจากว่าแอนไม่ได้ถ่ายเรียมไม่ได้ถ่ายก็จะไปกินช่องนู้นช่องนี้
จะ ใช่จะมาช่วยกันกินค่ะ
อืม
ออกช่องนู้นบ้างช่องนี้บ้าง
ไม่มีเพื่อนกิน ไม่มีเพื่อนกินไง
เพื่อนคุยแหละ
อืม
<laughs> กินคนเดียวแล้วมันเหงาเหงา
ไปแล้วอ่ะ แซ่บมาก คนถ้าเราหิวมาก มักแบบว่าจะกินไม่หมดนะ กุ้งคือเด้งมากทุกคน ตัวมันแบบไซส์พอดีคำนะ โคตรเลอะเทอะเลย
อืม เผ็ด
อืม อืม
นี่เราก็จะเหมือนจะมาเป็นแฝดถักเปียเหมือนกัน ใช่
ทีมทุกกีฬาทีมทรงผมเหมือนกันนะคะ อืม เนี่ยเสื้อฟุตบอลเหรอ
ใช่ สบายเหมือนกันค่ะวันนี้
เสื้อไก่ค่ะ
<laughs> ก็รักชินะ
เอาไปเลย
อ่ะ
หัวปี อะไรเงี้ยชอบกินมากเลย กระถินอะไรเงี้ยนะ
หืม
กระถิน
หาเก็บข้างทางก็
เออ
<laughs> เยอะแยะเลยกระถินอะ
แล้วก็เหมือนกันข้างทางหน้าบ้านเรียมเห็นปะ มีเต็ม จะชู จะช่วยอะไรมั้ง
อืมเขาหาต้องนานด้วย
วางอยู่ข้างลืมบอก เผ็ด
อืมเผ็ดอิ่ม
อืม
อิ่มอ่ะ
ฮะ
อิ่ม
กินก่อน อือหือ เหนียวมาก
เผ็ดมาก
ไม่ไหวทุกคน อิ่ม
ฮ่า หมดด้วยอ่ะแบบเยอะมาก
อืม
คิดดูดิพูนพูน
เหลือตัวหนึ่งทุกคน โอ้แต่คมแต่ไม่ไหว
ไม่ไหว
ปวดกรามอุ้ยแล้วแปลกใจปลาหมึกมันใส่น้ำลวกนานไปหรือเปล่า หรือว่าปลาหมึกแก่ไปกว่าก็ไม่รู้ทุกครั้งเขามันก็ไม่เหนียวหรอก อืม เรียมกับแอนก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะจ๊ะฝากอย่าลืมกดไปติดตามให้เพื่อนด้วยนะคะช่อง
แดกแหลก Channel ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย